จะบอกว่าความลับของพลังทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ว่าปี่เซียะมีอะไร แต่อยู่ที่ว่ามันไม่มีอะไรต่างหากละครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปี่เซียะไม่มีรูทวาร อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่นี่แหละคือเคล็ดลับสุดยอดเลย ในเมื่อกินเงินกินทองเข้าไปแล้ว เอาออกมาไม่ได้ ทรัพย์สินทั้งหมดก็เลยถูกกักเก็บไว้แบบ 100% กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรับอย่างเดียว ไม่ปล่อยออกไปไหนเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คือทุกลักษณะของเขาเนี่ยมีความหมายซ่อนอยู่หมดเลย ตั้งแต่ปากที่อ้ากว้างๆ กับลิ้นยาวๆ ที่เหมือนคอยตวัดเรียกทรัพย์ตลอดเวลา หัวกับอกที่ผึ่งผาย แสดงถึงความยิ่งใหญ่ เท้าที่ก้าวไปข้างหน้า เพื่อความก้าวหน้า หางยาวๆ ที่คอยกวักโชคลาภ และแน่นอนครับ ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การไม่มีรูทวารเพื่อเก็บทรัพย์สินไว้ทั้งหมดนั่นเอง โอเค พอเรารู้เรื่องตำนานสุดว้าวกันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะมีผู้พิทักษ์ความมั่งคั่งแบบนี้ไว้บูชาบ้างล่ะ ต้องเริ่มยังไง เลือกแบบไหน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ มันจะมีหลักๆ อยู่ 2 แบบครับ คือแบบตัวเดียวกับแบบเป็นคู่ ถ้าเป็นแบบตัวเดียวเนี่ยจะเหมือนหน่วยจู่โจมครับ เน้นลุยเดี่ยวหาเงินเข้ากระเป๋าโดยตรง เหมาะกับคนทำธุรกิจหรือค้าขายมากๆ ส่วนแบบคู่จะเหมือนมีทั้งกองหน้าและกองหลัง คือหาเงินด้วยแล้วก็ช่วยกันปกป้องสมบัติด้วย เหมาะกับงานที่ต้องเจรจาต่อรอง หรือคนที่อยากเสริมบารมีครับ แล้วต้องใส่ข้างไหนถึงจะดีที่สุด อันนี้จำง่ายๆเลยครับ ซ้ายดูดซับ ขวาปล่อยพลัง ตามความเชื่อเนี่ย มือซ้ายเปรียบเหมือนมังกรเขียวครับ เป็นฝั่งที่ใช้รับโชคลาภเงินทอง ส่วนมือขวาคือเสือขาว จะช่วยเสริมอำนาจ บารมี ทำให้คนเกรงขามครับ